สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้อยากจะพูด ด่าไอ้หน้ากระร่อยแตดหน่อยนะคะ รู้สึกว่าจะดิ้นมากเลยนะคะ เอฟ ซี ดิ้นอะไรเหรอ คือตอนนี้นะคะ ฝั่งของมันนะคะอีปะไม่ว่าจะเป็นอีปากดำไอ้หน้ากระหลอยแตดนะคะ ดิ้นหน้าดูนะคะ มันบอกว่าไปถามทนายของลุงพลนะคะ ทนายธรรมรังสีอะว่าเส้นผมสามสิบหกเส้นไปไหน ตอบออกมาตอบหน่อยสิ นะ ออกมาตอบหน่อยสิ และเส้นผมที่อยู่บนรถอะออกมาตอบหน่อยสิครับ ท่านทนายครับ ผมไม่ได้ดูถูกหรืออะไรนะครับ ผมให้เกียรติเสมอ และเขาจะต้องตอบมึงปะหน้ากระหลอยแตดฮะ คดีมันจบแล้ว ได้ยินหรือเปล่าหัว คดีมันจบแล้ว มึงยังมาถามเส้นขนเส้นหมอยอะไรของมึงเนี่ยสามสิบหกเส้นเนี่ย เพื่อ ถามจริงๆเถอะพวกมึงเนี่ย มันหมดคอนเทนต์หาแดกแล้วใช่ไหม จริงๆไม่มีคอนเทนต์นะอยู่เฉยๆก็ได้นะเว้ย ไม่เห็นจำเป็นต้องออกมาพูดนู่นพูดนี่เลย หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง หาว่าลุงพลเนี่ยหาเรื่องไปทั่ว เขาหาเรื่องอะไรก็อีฝั่งนั้นมันด่าลุงลุงก็ต้องออกมาพูดสิจ๊ะ แล้วไงล่ะ อ๋อ อีอะไรนะ อีไทม์กับอี อีจังไรน่ะเหรอ ที่มันออกมาพูดอ่ะ เหรอ อีจังไรนี่นะ ที่มันขึ้น StreamYard กับอีไทม์อ่ะ ที่มาอาศัยอีพวกอยากเขาเรียกว่าอยากมีแสง อีพวกหิวแสงไง อีไทม์ก็หิวแสง กูไม่รู้หรอกมันแก่ไม่แก่ แต่กูฟังแล้วเสียงมันเหมือนแก่นะ แล้วก็อีจังไรอีกตัวหนึ่ง แล้วไงเหรอ พอลุงออกมาพูดแล้วไง หน้ากระหลอยแตก ถามจริงๆ เขามีสิทธิ์จะออกมาปกป้องตัวเอง เพราะสิ่งที่อีทามมันออกมาพูดกับอีจันไรเนี่ยพูดเนี่ย มันใช่เหรอ ถามทำไม ในเมื่อมึงเพิ่งโผล่หัวมาเนี่ย นะ มึงจะรู้ได้ยังไงว่าวันที่สิบเอ็ดลุงไปไหนยังไง มึงไม่เห็นรู้เรื่องเลย หาว่าเขาเนี่ยโหยตอนนี้รีบไขว่คว้าเนี่ยรีบอ่ะสติกเกอร์สติกเกอร์สติกเกอร์อีอีจังไรนะ นะ ลุงเขาไม่เหมือนมึงหรอก มึงไม่เปิดสติกเกอร์มันก็เรื่องของมึงสิอีจังไร กูจะบอกให้ นะ ไอ้หน้ากระรอยแตดนะออกเข้าข้างกันไปเถอะ พวกมึงมันก็มีแค่นี้แหละ เหลืออีกไม่กี่ตัวหรอก นะ ทุกคนก็หูตาสว่างกันหมดแล้ว นู่น ไปฟังอัยการนู่น เขาพิพากษานู่น นะ มันขึ้นสู่ชั้นศาลระบบชั้นศาลเรียบร้อยแล้ว มึงจะมาถามทนายความทำไมว่า ออกมาตอบหน่อยสิสามสิบหกเส้นไปไหน ฮะแล้วก็ เส้นขนอยู่ที่บนรถไปอยู่ไหนออกมาตอบเลยสิมึงไม่ต้องท้าเขาไอ้หน้ากระหลอยแตดวันวันมึงรู้อะไรบ้างพวกมึงอะมีแต่เรี่ยอะไรส่วนอีปากดำก็บอกว่าอะไรนะบอกว่าฉันต้องออกมาปกป้องเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเอาดิฉันไปเหยียบย่ำ เขาเหยียบย่ำมึงตรงไหนวะอีปากดำคือพวกมึงเนี่ยออกมาหาเรื่องกันทุกคน เหยียบย่ำที่ว่าอาเอาศพไปเหยียบย่ำไม่มีใครเขาเอาศพไปเหยียบย่ำหรอก แล้วมันเรื่องจริงหรือเปล่าล่ะมึงเป็นแม่ผู้สูญเสียแต่มึงไม่เคยขึ้นไปดูแลลูกมึงเลยมึงไม่เคยไปตามเลยแต่เวลาเขาถามล่ะมึงก็บอกว่ามึงได้อ่ามีคนแนะนำให้ขึ้นไปบนเขามึงไปให้พวกอีทามแล้วก็พวกอีจังไรพูด ถูกไหม เออพวกมึงมันก็เลวอย่างนี้แหละ นะพอเขาออกมาพูดบ้างแหมดีดดีดดีดแตดปิ้นแตดปิ้นเลยนะอีปากดำ โอ้โห นี่เรื่องมันสู่ชั้นศาลเรียบร้อยแล้วมึงแบบร้อนดิ้นกันพอกูบอกว่าดิ้นแม่งรับไม่ได้เว้ย เออทุกคนบอกว่าดิ้นรับไม่ได้บอกว่าฝั่งเราดิ้นลุงพลดิ้นต้องไปด่าฝั่งนู้นฝั่งนี้ ลุงพลเขาด่าใคร เขาแค่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับอีจังไรแล้วก็อีทามที่มันออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวันและเวลาอีควาย มันเข้าข้างมึงนี่มึงก็ไปโอบกอดกันเข้าไปสิอีจังไรน่ะ กับอีไรนะอีทามน่ะอีกำลังหาแสงเนี่ย เอออีช่องใหม่ของมึงอะโถเอ้ยอีกระจอก ทุย อีพวกหาแสงหาแดก ออกมาพูดเพื่อต้องการยอดซับยอดไลค์ทุยหัดสงสารคนอื่นเขามั่งเถอะไอ้พวกมึงน่ะนะอีจังไรนะเออ งงกับพวกมึงจริงๆเลยตรรกะเร็วๆตอนนี้ไม่แล้วไม่คดีแล้วนะคะวันนี้มันไลฟ์สดนะมันบอกว่าเอ้ยลุงนะสติกเกอร์สติกเกอร์สติกเกอร์แล้วก็หัวเราะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับอีควายอีจังไรอีควาย โถเอ้ยอีปากยักษ์ เออจริงๆหน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ก็ดูขี้เหร่หน่อยนึงอะ แต่ว่าจิตใจแม่งสกปรกโสโครก กูจะบอกให้นะมึงไอ้จังไร นะแล้วก็อีลูกกระจอกของมึงพยายามที่จะเกาะแสงลุงพลน่ะ นะมึงมุดใต้ดินไปเลย นะ เออแล้วยังไงล่ะ นะไอ้หน้ากระหร่อยแตก พอคนโน้นคนนี้ออกมาโอ้โหออกมาเข้าข้างตัวเองกันหน่อยเข้าไปช่องเขานู่นนี่นั่นไปให้กำลังใจกัน โอ้โห มึงหมดแล้วล่ะสภาพมึงไอ้หน้ากระหล่อยแตก ความเป็นคนมึงไม่มีอ่ะทุกวันเนี้ย ที่มึงออกมาเนี่ยมันด้าน นะคะ เอฟ ซี มันด้าน และส่วนอีปากดำก็บอกว่าโอ้ยเอาฉันไปเล่นเอาฉันไปเหยียบย่ำนู่นนี่นั่นใครเหยียบย่ำกันแน่เพราะอะไรล่ะทุกคนเขาถึงได้เหยียบย่ำมึงอ่ะ ฮะเพราะอะไร ให้ปากดำก็เพราะตัวมึงไง ไปใส่ร้ายป้ายสีลุงพลน่ะ ขนาดเขาต่อสู้คดีความจนมาถึงทุกวันเนี้ยแล้วมึงก็ไปดูถูกเหยียดหยามป้าแตนทั้งๆที่เป็นพี่สาวของมึงแท้ๆแล้วก็ไปใส่ร้ายป้ายสีเขามีใครออกมาปกป้องบ้างอะ แล้วมึงกับลุงพลก็ไม่เคยทะเลาะกัน คนที่ทะเลาะกันคือมึงกับไอ้หน้ากระหลอยแตดที่แย่งหนูกันนี่แหละ เออ ถูกไหมถูกไหมถามจริง แต่ตอนนี้เป็นไงล่ะ เอฟ ซี โอ้โหย โอ้โหยดีกันดีกันหรือโกรธกันอีกก็ไม่รู้ เพราะไอ้นี่อะนะไอ้หน้ากระหลอยแตดเนี่ยนะร่วมลงทุนกับใครไม่ได้หรอกเพราะสันดานมันอย่างนี้ส่วนอีปากดำก็เหมือนกันนะคะลงทุนคู่กับคนอื่นไม่ได้เพราะมันเป็นคนอิจฉาริษยาและเป็นคนขี้นินทาคนนะอีปากดำเนี่ยและปากมันก็ไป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 ชอบนินทาคนชอบดูถูกเหยียดหยามคนมันไม่เคยคิดหรอกสมัยก่อนเป็นไง ถ้าลูกมันไม่เสียชีวิตทุกวันนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกที่ทางน่ะซื้อเต็มไปหมดไปเอาเงินขอทงขอทานเขาน่ะ ไปซื้อที่ซื้อทางน่ะ ลูกตายยังไม่เท่าไหร่ เรี่ยไรก่อนเลยก่อนจะเจอศพซะด้วยซ้ำ นะไม่อับไม่อายชาวบ้านเขา เขารู้กันหมดแต่เขาไม่อยากจะพูดหรอกพวกมึงมันสารเลวกันทุกคนแหละ แต่ออกมานั่งใส่ร้ายป้ายสีป้าแตนลุงพล โถอีน้องสารเลวน้องสารเลวทั้งสองตัวนี่แหละ ถูกไหมคะ เอฟ ซี รับไม่ได้กับคนอื่นนี่โอ้โหเชิดชูหน้าชูตาแบบกลัวไงกลัวตกกระป๋อง นะเอาเงินมากกว่าความความสุขของครอบครัว นะมันเอาเงินเอาสินบนมากกว่าความสุขของครอบครัว ทุเรศไหมล่ะอีสองคนพี่น้องนี่แหละโคตรเลวโคตรจังไรเลย จริงๆใส่ร้ายป้ายสีพี่สาวตัวเองใส่ร้ายป้ายสีพี่เขยตัวเอง งงใจนะ เอฟ ซี งงใจจริงๆเลย นะมึงทำอะไรมึงก็ได้อย่างนั้นแหละ มึงไม่ต้องออกมาเรียกร้องหรอกว่าเอ้ยเขาทำร้ายฉันอีปากดำโอ้ยเขาทำร้ายฉันเอาว่าฉันเนี่ยเอาศพไปเหยียบย่ำเอาฉันไปเหยียบย่ำจนป่นปี้ฉันต้องออกมาปกป้องตัวเอง มึงก็สมควรปะล่ะ แม่อย่างมึงอะ สมควรไหมล่ะที่ไม่ให้คนอื่นเขาเหยียบย่ำมึงอะไม่มีใครเขาเหยียบย่ำลูกมึงหรอกแต่เขาเหยียบย่ำมึงนั่นแหละ แม้หน้าที่เยอะนะจะต้องดูแลตรงโน้นดูแลตรงนี้ดูแลอะไรวะกูเห็นใส่ชุดขาวเรี่ยอะไรอยู่ มึงดูแลอะไร มึงบอกว่ามึงนั่งดูแลนู่นดูแลนี่ตอนน้องเสียเดี๋ยวก็ไปทางนู้นไปทางนี้ไปอะไร มึงไม่กล้าไปสบตาลูกมึงด้วยซ้ำ แม้กระทั่งเนี่ยเขาเอาศพมาส่งแล้วเนี่ยเขาห่อด้วยผ้ามึงยังไม่ให้เขาแกะออกเลย โธ่เอ้ยทุย ไม่อยากจะพูดเลยคนอำมหิตเหมือนมึงอ่ะมึงไอตัวอำมหิตอีปากดำ